ปากเราเนี่ยแพ้ลิปสติกหรือว่าเป็นเริมกันแน่อะตอบคำถามนี้นะคะ ที่บอกว่ามีอาการแพ้ลิปสติกแล้วจะไปซื้อยาทาที่ร้านขายยาได้ไหมได้สิคะร้านขายยาเขาก็ขายยาแหละแต่ว่าเราก็ควรจะรู้เบื้องต้นก่อนว่าที่เราเป็นอยู่เนี่ยแพ้ลิปสติกจริงๆหรือเปล่าหรือว่าติดเชื้อไวรัสเริมกันแน่ผื่นแพ้ที่เกิดจากการแพ้ลิปสติกเป็นยังไง ส่วนใหญ่มักจะเกิดหลังจากที่เรา test ลิปสติกตัวใหม่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง ก็คือมันจะแพ้ทันทีเลย ก็จะมีอาการเริ่มต้นที่แดงๆ คันๆ แล้วก็แสบๆ แล้วก็มีขุยลอกๆขึ้นมา สีของปากก็อาจจะเปลี่ยนได้เพราะว่าการอักเสบของผิว จากที่เคยผิวปากสีชมพูอาจจะผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ที่ยังแพ้อยู่เพราะเรายังทนใช้ลิปสติกอยู่สีมันจะเปลี่ยนให้เข้มขึ้น แล้วเริมมันเป็นยังไง เริมเนี่ยมันคือการติดเชื้อไวรัสนะคะ ที่ปากมันจะเป็นเชื้อ herpes simplex virus type one นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะเกิดเป็นลักษณะเป็นตุ่มน้ำใสตอนแรกมันจะแดงๆก่อนจากนั้นมันจะเริ่มเป็นตุ่มน้ำใสแล้วก็อยู่กันเป็นกลุ่มก้อนมันจะอาจอยู่ด้านบนหรือด้านล่างอันนี้แล้วแต่มันจะไม่ได้เป็นทั้งปากเหมือนที่เราแพ้ลิปสติกนะ มันจะมีอาการไข้ปวดเมื่อยตามตัวครั่นเนื้อครั่นตัวอ่อนเพลีย แล้วก็บางคนก็อาจจะมีต่อมน้ำเหลืองโตด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้อาการมันจะแตกต่างกับแค่ผื่นแพ้ลิปสติกธรรมดา ถ้าเป็นผื่นแพ้ลิปสติกนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือจะได้มาจะเป็นพวก ointment ในการทาให้ความชุ่มชื้น ร่วมกับการทายาสเตียรอยด์แต่ถ้าเราเป็นเริมเนี่ยไปที่ร้านขายยาเราจะได้เป็นยาต้านไวรัสแบบหลอดหรือแบบซองเนี่ยเอามาทานะคะที่ปากก็จะทาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันวันละห้าเวลา แต่ถ้าเรามีอาการมากกว่านั้น หรือเราเป็นคนที่ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีอาจจะมีโรคอื่นๆด้วยเช่นอาจจะเป็น เอส แอล อี อะไรเงี้ยอาจจะต้องกินยาต้านไวรัสร่วมด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยคุณเภสัชเขาจะไม่จ่ายให้เขาอาจจะต้องให้พบแพทย์เพื่อจะให้แพทย์เป็นคนพิจารณาว่าจะต้องกินเมื่อไหร่แล้วก็หยุดเมื่อไหร่ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะกินประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันหรือว่าถ้าเรามีภูมิคุ้มกันที่ไม่ค่อยดีก็อาจจะกินนานกว่านั้นนะคะ